หนังสือเรื่องเจริญกรรมฐาน 7 วันได้ผลแน่นอน ตอนที่ 1 การเจริญสมาธิกรรมฐาน หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม หรือพระธรรมสิงหบุราจารย์ เจ้าอาวาสวัดอัมพวัน พระนักเทศน์นักปฏิบัติ ผู้สอนวิชากรรมฐานที่เลื่องลือ ท่านใช้หลักสติปัฏฐานสี่เป็นพื้น สติปัฏฐานสี่เป็นทางสายเอกที่พุทธบริษัทควรนำมาปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ทางสายเอกสี่ประการนี้ มีหลักปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายจะยืน กายจะเดิน กายจะนั่ง กายจะนอน จะพักผ่อนอันใด มีสติควบคุมจิตต้องกำหนด กำหนดกายยืน กำหนดกายนั่ง กำหนดกายนอน กำหนดกายที่จะเอนลงไป กำหนดแปลว่าตั้งสติ กำหนดแปลว่าความรู้ของชีวิต อันมีสติควบคุม ความรู้ได้แก่ตัวสัมปชัญญะ รู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ รู้ตัวว่าดำเนินวิถีชีวิตอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่ มีความเดือดร้อน หรือมีความสุข ทำไปแล้วจะเกิดความเจริญงอกงามในจิตใจของตนหรือไม่ จะรู้ได้จากการเจริญสติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต้องกำหนดทุกอิริยาบถ จะก้าวเยื้องซ้ายแลขวาไปที่ไหน กำหนด ตั้งสติไว้ มือจะหยิบ จะคู้ จะเหยียดขา ก็ต้องตั้งสติไว้ให้เป็นปัจจุบัน เราจะได้มีสติปัญญา ตรงนี้เป็นจุดของกรรมฐาน 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน พอมีสติดีแล้วก็ดูเวทนาต่อไป เวทนามีสามอย่าง สุข ทุกข์ อุเบกขา สุขนี้มันเจือปนด้วยความทุกข์ หาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ ดีใจก็เป็นความสุข ชอบใจก็เป็นความสุข สนุกในการคิด สนุกในการทำ ก็เรียกว่าความสุข แต่พระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดว่า สุขหนอ ดีใจหนอ ที่ลิ้นปี่ หายใจยาวๆ แล้วความสุขจะกลายเป็นความทุกข์ให้เรามองเห็นได้ง่ายดาย อย่าไปหลงความสุข เพราะถ้ามีความทุกข์แล้วจะแก้ไขปัญหาไม่ได้ ต้องวางตัวเป็นกลาง มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตไว้เสมอ ทำอะไรจะได้ปลงตก ท่านจะได้ไม่เสียใจตลอดกาล ข้อนี้นักปฏิบัติต้องกำหนด คือความเสียใจ ทุกข์ใจเกิดขึ้นแล้ว ก็กำหนดว่า เสียใจหนอ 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 เดี๋ยวปัญญาจะออกมาบอกว่าแก้ได้ ควรจะต้องทำอย่างนี้ แก้ความเสียใจอย่างนี้ อย่าฝากฝังความเสียใจ เศร้าหมองใจไว้ต่อไปเลย ท่านจะไม่มีความสุข ท่านจะมีแต่ความทุกข์มาให้ลูกหลาน จะหาความสำราญในชีวิตและครอบครัวไม่ได้ ตรงนี้น่าจะกำหนด กำหนดความสุข ความทุกข์ สุขกายสุขใจ ทุกข์กายทุกข์ใจ ปวดเมื่อยทั่วสกลกายก็กำหนด ปวดหนอ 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 ถ้านักปฏิบัติไม่กำหนดเวทนาก็แปลว่าไม่ได้อะไรติดตัวเลย ต้องกำหนด ต้องเจริญความอดทน เป็นการศึกษาหาความรู้ในการปวด มันปวดรวดร้าวทั่วสกลกายก็กำหนด เพราะมันมีรูปให้เห็น มันเป็นสังขารปรุงแต่งจิตทำให้เกิดข้อคิด เกิดความปวดรวดร้าวทั่วสกลกาย ก็ตั้งอกตั้งใจกำหนด ตั้งสติกำหนด ปวดหนอ เมื่อยหนอ เป็นต้น ทำให้เรารู้ความเมื่อยความปวดเพิ่มขึ้น ทำให้เราเกิดความอดทนฝึกฝนจิตให้เข้มแข็งต่อเหตุการณ์ของชีวิตในปัจจุบันนี้ พอเมื่อยหน่อยก็เลิกแล้ว ไม่มีขันติความอดทน รับรองอีกหมื่นปีก็ไม่ได้ผล เพราะไม่ได้ศึกษาความจริงของชีวิตแต่ประการใด ความจริงของชีวิตอยู่ตรงนี้ ต้องฝืนกำหนดไป มันมีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขกายสุขใจ ต้องกำหนดที่ลิ้นปี่ ปวดเมื่อยต้นคอ ปวดเมื่อยขา เอาจิตปักลงไป ตั้งสติไว้ง่ายๆ ส่วนมากไม่อยากจะทำกัน ไม่อยากจะกำหนดกัน แล้วมันจะได้ผลประการใด ไม่สุข ไม่ทุกข์ ใจมันลอย มันออกไปนอกประเด็นนี้ เห็นคนเป็นสองคนไปเลย ใจลอย ใจเหม่อมอง แล้วขาดสติไป ผู้ปฏิบัติต้องกำหนดว่า รู้หนอ รู้หนอ ที่ลิ้นปี่ ตั้งสติอารมณ์ กำหนดให้ได้สิ จึงจะได้รู้จริง รู้สิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งที่มีโทษก็ตัดมันออกไป ให้มันดับลงไป เอาความดีมายัดเยียดไว้ในจิตใจ มันก็เป็นกุศล ได้ผลงานในภาคปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง อุเบกขาเวทนา ไม่สุข ไม่ทุกข์ ต้องตั้งสติไว้ทุกอิริยาบถ เป็นการกำหนดจิตให้มีสติทุกอิริยาบถ อย่างนี้เป็นต้น 3. จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตเป็นธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ไว้ได้เป็นเวลานาน เหมือนเทปบันทึกเสียง ไม่มีตัวตนให้คลำ มันบอกกันยากในเรื่องจิต เราต้องตั้งสติ จิตเกิดที่ไหน มันก็เกิดที่อายตนะธาตุ อินทรีย์ พูดเป็นภาษาไทยให้ง่ายเข้า ตาเห็นรูปเกิดจิตที่ตา หูได้ยินเสียงเกิดจิตที่หู จมูกได้กลิ่นเกิดจิตที่จมูก ลิ้นรับรสเปรี้ยวหวาน มันเค็ม จิตเกิดที่ลิ้นในปาก ที่รับอาหารนั้น เราจะเห็นชัด กายร้อนหนาวอ่อนแข็ง นั่งลงไปต้องกำหนด มันอยู่ที่กายและจิตเป็นธรรมชาติอย่างนี้ คลำไม่ได้ ไม่มีตัวตนแต่ประการใด มันเป็นนามที่เราจะต้องตั้งสติให้เป็นนามธรรม ในเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะดีร่วมกับจิตแล้ว เรียกว่านามธรรม มีกิจกรรมดีเพิ่มขึ้น รูปก็คงเป็นรูป ผันแปรกลับกลอกหลอกลวงได้ สีแดงกลายเป็นสีดำ มันก็เป็นกิจกรรมของชีวิตเช่นเดียวกัน จะต้องตั้งสติสำรวม สำรวมทางตาเช่น ไปไหนอย่าเหลียวหน้าเหลียวหลัง ลิงข้างบ่างชะนี จะต้องกำหนด จะต้องตั้งสติทุกอิริยาบถ การปฏิบัติธรรมจะได้ผล ไม่ใช่ไปคุยกันในเรื่องนอกประเด็น จะไร้ประโยชน์ในการปฏิบัติ จิตฟุ้งซ่าน จิตมีนิวรณ์ มีถีนมิทธะเข้าครอบงำทำอย่างไร การกำหนดรู้หนอที่ลิ้นปี่ ง่วงหนอ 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 กำหนด10 ครั้ง 20 ครั้ง 30 ครั้ง 50 ครั้ง เดี๋ยวหายง่วงแน่ๆ มันจะไม่ง่วงต่อไป นอกเสียจากเราจะไม่อดทน จะเลิกล้มมันเสีย ถ้าเลิกล้มไปแล้วไม่ได้อะไรเลยนะ เสียเวลามีค่ามาปฏิบัติธรรม ไม่เกิดผลดีแต่ประการใด ข้อนี้เป็นข้อสำคัญต้องกำหนด จิตมันคอยเที่ยวออกไปก็คิดหนอ กำหนดไว้ จิตมันไปฟุ้งซ่านที่ไหนก็กำหนด กำหนดที่ลิ้นปี่ เพราะไม่มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิต จิตจึงได้เลเพลาดพาดออกไปเป็นลมเพลมพัด แล้วปีศาจสิงในจิตใจ ก็กลายเป็นอบายมุข อบายภูมิ จิตทุกคนชอบโกรธ ชอบเกลียด ชอบอยากได้ จิตชอบมีโมหะ ไม่อยากขึ้นกับใคร ไม่ต้องการฟังใคร ต้องการตัวเป็นใหญ่ ต้องการตัวเป็นคนดีเท่านั้นเอง ไม่ยอมช่วยใคร และไม่ยอมอยากฟังเรื่องของใคร อย่างนี้เรียกว่าโมหะ ความหลงเกิดขึ้นในตัวตนบุคคลใด บุคคลนั้นไร้ความเลย ไม่มีความหมายอันใด หมดราคาคน คนที่มีราคานั้น เขาก็ตีค่าเขาได้ด้วยเวลามีประโยชน์ เวลามีประโยชน์มากที่สุดในชีวิต อย่าให้เสียเวลา ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในจิตใจ ข้อนี้เป็นข้อสำคัญ 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นักปฏิบัติต้องท่องให้ได้มี4ข้อ เรียกว่าทางสายเอก เดินทางโดยสายเอก ทำงานธุรกิจได้ทุกประการ จะทำนาก็ดี ทำสวนก็ดี ได้ทุกสาขา ขอให้มีสติ มีสัมปชัญญะ รู้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันของตน จึงจะเป็นการสร้างกุศลได้ถูกต้อง คนที่เจริญกรรมฐานมั่นคงไม่เป็นคนจน รับรองไม่จนแต้ม มีเงินไม่ขาดกระเป๋า คนที่จนจิตจนใจ จนสติปัญญา ไม่เจริญกรรมฐาน เงินขาดกระเป๋าทุกวัน จะล้มละลายไปในที่สุด ขอฝากญาติโยมไว้คิดในวันนี้ เสียใจก็กำหนดให้หายเสียใจ อย่าปล่อยความเสียใจตกค้างไว้ในใจ ทำให้เสียใจตลอดกาล ตายตอนนั้นไปนรก ไม่ได้ไปสวรรค์หรอกจะบอกให้ ตายด้วยอำนาจโทสะก็ไปนรกเป็นอสุรกายไป ตายด้วยอำนาจโลภะอยากได้เขาข้างเดียว เสียไม่เอาด้วย ตายเป็นเปรต ปากเท่ารูเข็ม เปรตต้องไปขอทานเขากิน นี่อำนาจโลภะอยากได้ตายเป็นเปรต ตายจากเปรตมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนขอทาน และต้องหาเช้ากินค่ำ หาค่ำกินเช้า หาเช้ากินเช้า ต้องเร่ร่อนเหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อน เกิดมาเป็นลูกขอทานอีก ไม่มีทางประกอบอาชีพการงานให้ร่ำรวยกับเขาได้ บางคนก็หาที่พึ่งไม่ได้เลย ยืนหนอ5 ครั้ง ยืนอย่างไร ยืนตั้งสติไว้ที่ศีรษะที่กระหม่อม ตรงกระหม่อมอ่อนลงไป เอาสติตามจิตให้ทัน อย่าไปหลง ถึงสะดือแล้วหายใจยาวๆ หนอลงไป นี่ได้จังหวะ มันได้จังหวะมันจึงมีระเบียบ เหมือนเขียนหนังสือต้องมีจังหวะ มีการเว้นวรรค จึงมีสติปัญญาของตนเอง ยืน ถึงสะดือ หยุดถอนหายใจหนอ ถึงปลายเท้า ตั้งสติตามจิต ไม่ใช่ว่าแต่ปาก ต้องเอาจิตว่า เอาจิตกำหนด ไม่อย่างนั้น7 วันก็ไม่ได้ผล จะเป็นใครก็ตามที่สอนได้ผล จะรู้ผลงานว่าขยันคนนั้นจะไม่เกียจคร้านแต่ประการใด งานมีไม่พักเป็นคนรวยนะ คนจนน่ะขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไรเลย ไปคว้าอะไรมาก็เลิก เป็นคนจับจด เป็นคนหมดอาลัยตายอยาก แล้วมันจะรวยได้อย่างไร ยืนหนอ ถึงปลายเท้า สำรวมจากปลายเท้าขึ้นมา ยืน ขึ้นมาถึงสะดือ จุดศูนย์กลางของปัญญา หายใจยาวแล้ว หนอ พอดีถึงกระหม่อม แล้วก็สรุปรวบจากกระหม่อมลงไปถึงปลายเท้าเช่นเดียวกัน ทำได้แล้วก็ลืมตา ตอนที่ท่ายืนหนอนี่ หมายความว่าท่านต้องหลับตาดูมโนภาพ ดูร่างกายสังขาร ท่านยืนแบบไหน เอามือไพล่หลังกดที่กระเบนเหน็บ หลังท่านจะไม่งอ แล้วก็จะไม่ปอดเสื่อม อย่าเอามือไพล่ข้างหน้ามากๆ จะทำให้ปอดเสื่อม การเดินจงกรม พอยืนหนอ5 ครั้งแล้ว ลืมตาดูปลายเท้า ขวาขยับขึ้นมาหน่อย ย่างหนอ อย่าเอาตาไปมองบนยอดไม้ อย่าหลับตาเดินจงกรม เดินจงกรมอย่างดีให้ได้1 ชั่วโมง นั่ง1 ชั่วโมงทุกวัน ได้ผล ใหม่ๆหัดไปก็ปฏิบัติแค่อย่างละ30 นาทีไปก่อน เดิน30 นาที นั่ง30 นาที เป็น1 ชั่วโมง ต่อไปก็เดิน1 ชั่วโมง นั่งให้ได้1 ชั่วโมง ได้ผลแน่ๆ ต้องสู้สิ สร้างบารมีต้องเอาอย่างพระพุทธเจ้า ที่เปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้ายอมตายบนหญ้ากุสะ เลือดเนื้อจะเหือดแห้งเป็นอย่างไร ข้าพเจ้ายอมตาย ได้ผลมาอย่างนี้ ขณะเดินจงกรม มีเวทนา หยุดเดิน อย่าเดินต่อ กำหนดเวทนาให้ได้ก่อน รู้ศึกษาเวทนาได้ก็เดินจงกรมต่อไป เดินจงกรมต่อไปเกิดคิด ติดออกนอกประเด็นไปก็หยุดกำหนดคิดหนอให้ได้ก่อน พอกำหนดคิดได้ก็เดินต่อไป ปวดต้นคอก็หงายคอขึ้นมา ปวดหนอ ปวดหนอ หยุดทำทีละอย่าง อย่าทำหลายอย่างผสมกัน จะไม่ได้ผล การนั่ง เดินเสร็จแล้วก็มาย่อตัวนั่งสมาธิตามระเบียบ อย่าไปทำงานอื่นนะ ค่อยๆเดินจงกรมแล้วไปพักผ่อน แล้วจึงจะมานั่ง ก็ไม่ได้ผลเพราะไม่ติดต่อกัน จงปฏิบัติให้ติดต่อกัน คือเดินแล้วต้องนั่งเลย หายใจยาวๆ มือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรง 90 องศา แล้วหายใจยาวๆ หายใจเข้ายาว หายใจออกยาว เพราะคนที่มีทิฏฐิหายใจสั้น คนมีโมโหร้ายหายใจสั้น หุนหันพลันแล่น ไม่ดีเลย หายใจช้าๆไว้ คือหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบ พอง เราก็บอกพองเสียส่วนหนึ่ง หนอเสียสามส่วนได้ผล ยุบแล้วหนอยาวๆ บางคนพองยังไม่ทันหนอ มันก็ยุบแล้ว ยุบยังไม่ทันหนอ มันก็พองขึ้นมาอีกแล้ว เอาปากว่าไม่ได้นะ ต้องเอาจิตว่า โดยมีสติควบคุมจิต ขณะที่นั่งเกิดเวทนา หยุดพองยุบ ปวดหนอ เอามาใช้ก่อน ศึกษาแต่ละข้อแต่ละข้อไป พอปวดหายแล้วกำหนดพองหนอ ยุบหนอต่อไป กำหนดพองหนอ ยุบหนอ ถ้าเกิดมีถีนมิทธะ ง่วงเหงาหาวนอนเข้าครอบงำ ก็กำหนดง่วงหนอ ซึมก็กำหนดซึมหนอ ซึมหนอ บัดนี้เราซึมแล้ว ปัญญาจะได้เกิด เรียนแต่ละอย่างแต่ละอย่างไป หลวงพ่อจรัญ ท่านใช้กรรมฐานแก้กรรมของคนไปได้หลายรายแล้ว คือทำให้เบาบางลงไป ในกรณีที่พอแก้ไขได้ ทุกวันนี้มีผู้นิยมไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันเป็นจำนวนมาก